สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคำตอบอยู่ที่ใจ รายการที่จะช่วยให้เราทุกคนสามารถได้ยินเสียงใจของตัวเองชัดเจนยิ่งขึ้น หัวข้อในวันนี้ของเรานะคะ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของพลัง ของคำพูดค่ะ คำพูดก็คือสิ่งที่เราพูดทุกวันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราพูดเกี่ยวกับตัวเอง หรือว่าสิ่งที่เราพูดเกี่ยวกับคนอื่นนะคะ เคยสังเกตไหมคะว่าคำเนี่ยในหนึ่งคำเนี่ยจะมีความหมายนะคะ และในความหมายนั้นก็สามารถแบ่งได้เป็นความหมายในแง่บวก แล้วก็ความหมายในแง่ลบนะคะ วันนี้เราจะลองมาดูกันนะคะว่าคำพูดที่มีความหมายทั้งบวกและลบนั้น จะมีพลังงานและมีพลังที่จะมาสามารถทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปได้ยังไงค่ะ ดิฉันอยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะลองมาทดลองด้วยกันค่ะว่า จริงหรือเปล่าที่คำพูดของเราเนี่ยหรือคำพูดแต่ละคำเนี่ยจะมีพลังงานหรือว่ามีพลังที่อยู่กับคำคำนั้นไปด้วยนะคะ พลังในที่นี้จริงๆแล้วดิฉันอยากจะเรียกว่าเป็น ภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่า vibrations นะคะก็คือแรงสั่นสะเทือนนะคะ ตัว vibrations เนี่ยก็จะสามารถกำหนดได้ว่าเป็นในแง่บวกหรือแง่ลบ เดี๋ยวลองมาทดลองกันดูนะคะ วิธีง่ายๆก็คืออยากจะให้ทุกคนฟังคำที่ดิฉันกำลังจะพูดนะคะ แล้วก็ จับที่ความรู้สึกหรือ vibrations หรือพลังงานที่เกิดขึ้นตอนนาทีวินาทีที่ได้ยินเสียงของคำคำนั้นนะคะ เริ่มต้นกันดูนะคะ ลอง ตั้งสติกันนิดนึงนะคะคำแรกค่ะคำว่า ดอกไม้ คำที่สองค่ะ ขยะ คำที่สามค่ะ เสียงเพลง คำที่สี่ค่ะ เสียงทะเลาะเบาะแว้ง คำที่ห้าค่ะ ความสวย คำที่หกค่ะ ความน่าเกลียดน่าชัง เห็นไหมคะว่าเวลาที่เราได้ยินคำเหล่านี้เนี่ยความรู้สึกของเราจะเกิดขึ้นทันทีค่ะคำที่เป็นคำในแง่บวกต่างๆเนี่ยเราก็จะเกิดความรู้สึกสดชื่นรู้สึกดีถูกไหมคะแต่เพราะว่าเราได้ยินคำที่เป็นคำตรงข้ามกันคือคำที่มี vibrations ในแง่ลบเนี่ยหรือมีพลังงานในแง่ลบเนี่ยทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะหรือแล้วแต่คนบางคนอาจจะรู้สึกไม่เหมือนกันแต่ว่าสำหรับดิฉันจะรู้สึกเลยว่าหรือคนโดยส่วนใหญ่นะคะจะรู้สึกว่าพอเราได้ยินคำไม่ดีเนี่ยบางครั้งเราอาจจะมีการกระตุกเล็กน้อยนะคะอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะคะนี่คือตัวอย่างง่ายๆว่าคำในแต่ละคำนั้นมีพลังงานที่อยู่ในคำคำนั้นนะคะ เมื่อเราได้ทำการทดลองกันไปแล้วนะคะแล้วก็ได้สังเกตแล้วว่าคำแต่ละคำนั้นมีความหมายในแง่บวกและแง่ลบนะคะเพราะฉะนั้นประโยชน์ของมันก็คือการที่เราจะสามารถมาฝึกปรับปรุงพัฒนากับตัวเองค่ะว่าคำพูดไหนเป็นคำพูดที่เราพูดบ่อยนะคะหลายคนอาจจะไม่เคยสังเกตค่ะว่าในวันหนึ่งวันเนี่ยเราพูดคำในแง่บวกหรือแง่ลบมากกว่ากันนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำการทดลองไปพร้อมกันกับดิฉันนะคะอยากจะให้ลองสังเกตคำพูดของตัวเองในแต่ละวันดูนะคะถ้ามีเวลาก็อาจจะเอาเป็นบันทึกจดก็ได้ว่าพอเรารู้สึกว่าเราเริ่มพูดคำที่เป็นความหมายในแง่ลบเราก็อาจจะติ๊กไว้หนึ่งทีนะคะช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าเราพูดคำดีๆคำในแง่บวกก็ติ๊กไว้อีกหนึ่งทีอันนี้สำหรับคนมีเวลานะคะถ้าไม่มีเวลาเราแค่โน้ตไว้ในใจบันทึกไว้ในใจก็ได้ค่ะเราจะได้สังเกตได้ว่าเอ๊ะในหนึ่งวันเนี่ยเราพูดคำที่เป็นคำในแง่ลบคำที่ไม่ดีหรือคำที่ดีมากกว่ากันนะคะแล้วก็สิ่งที่เราอยากจะทำให้เกิดขึ้นบ่อยๆก็คืออยากจะให้ทุกๆคนฝึกให้เคยชินในการที่จะเลือกคำพูดนะคะให้เป็นคำพูดที่มีความหมายในแง่บวกหรือมี vibrations ในแง่ที่บวกนะคะซึ่งจะเป็นการที่ทำให้ชีวิตของเราก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในแง่ที่ดียิ่งขึ้นนะคะ มาถึงช่วงตอบคำถามของเราในวันนี้นะคะคำถามที่ดิฉันเลือกมาจากทางอีเมลที่ส่งเข้ามานะคะทางคำตอบอยู่ที่ใจถามว่า จะทำอย่างไรคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยแวดล้อมไปด้วยคนที่ชอบนินทาหรือว่าชอบวิจารณ์คนอื่นในแง่เสียหายๆนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ มีแต่เรื่อง ไม่ดีมาเล่ามาตลอดเวลานะคะจริงๆแล้วเนี่ย ตรงกับเรื่องของเราในวันนี้อีกแล้วค่ะจะบอกให้ฟังว่าเราเนี่ยบางครั้งเราอาจจะหนีไม่ได้ก็จริงนะคะว่าเราอาจจะอยู่ในสังคมหรือสิ่งแวดล้อมหรือว่าที่ทำงานที่มักจะมีแต่เรื่องที่เป็นในแง่ลบเยอะๆนะคะ สิ่งที่ดิฉันจะแนะนำให้ได้ดีที่สุดก็คือว่าอย่างแรกถ้าทำได้นะคะควรจะ หนีให้ไกลที่สุดค่ะวิธีก็คือว่าเราอาจจะบอกว่าขอตัวเข้าห้องน้ำหรืออะไรเงี้ยพยายามเดินหนีไปนะคะเพราะว่าถ้าเรายิ่งอยู่ตรงนั้นนานขึ้นยิ่งมีการโต้ตอบสนทนาใน สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยค่ะมากขึ้นเรื่อยๆก็จะทำให้เราเหมือนกับ ได้รับพลังงานในแง่ลบอันนั้นมาด้วยซึ่งก็จะไม่ดีกับเรานะคะเพราะว่าเราต้องการที่จะฝึกใจของเราให้สงบให้สบายให้มีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะหนี แต่ถ้าเราไม่สามารถเดินหนีไปจากบริเวณนั้นได้หรือว่าขอตัวไปเข้าห้องน้ำได้นะคะสิ่งที่ทำได้ดีก็คือว่าเราลองเริ่มหันมาใช้คำพูดที่ดีๆคำพูดในแง่บวกนี่ค่ะในการเปลี่ยนบทสนทนานั้นดูนะคะลองทดลองดูถ้าเกิดว่าเราเริ่มใช้คำพูดดีๆหรือว่าพลิกมองกลับมาเป็นเรื่องดีๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนที่มาพูดในสิ่งไม่ดีกับเราอาจจะต้องถอยไปหรือว่าอาจจะต้องเปลี่ยนเรื่องให้กลายเป็นดีๆตามเราไปด้วยนะคะลองทดลองใช้ดูแล้วก็ลองเริ่มทำดูนะคะแล้วก็อีเมลมาเล่าให้ฟังก็ได้ค่ะว่าได้ผลหรือเปล่า ก่อนจากกันวันนี้ดิฉันอยากจะสรุปให้ฟังนิดนึงนะคะว่า ถึงแม้ว่าเราจะต้องการฝึกฝนใจของเราให้มีพลังใจของเราให้มีความสุขแต่จริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องเริ่มต้นที่คำพูดของเราเหมือนกันนะคะเพราะว่าคำพูดนั้นเป็นสิ่งที่ออกจากตัวของเราเองเป็นสิ่งที่ออกจากความคิดของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพูดจากใจเราก็จะมีแต่คำพูดที่ดีๆมีแต่สิ่งที่เป็นสิ่งที่สวยงามนะคะเป็น vibration ที่เป็นในแง่บวกนะคะแล้วเมื่อเราพูดสิ่งดีๆสิ่งในแง่บวกออกไปเราก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับเข้ามานะคะชีวิตของเราก็จะค่อยๆเปลี่ยนทุกๆอย่างก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วก็จะเริ่มมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างที่เราอยากจะให้เป็นนะคะเพราะฉะนั้นนอกจากเริ่มจากการฝึกใจของเราแล้วยังจะต้องเริ่มจากการฝึกเปลี่ยนคำพูดของเราด้วยให้กลายเป็นคำพูดที่ดีนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามรายการคำตอบอยู่ที่ใจมาจนถึงตอนนี้ตอนที่ 9 แล้วนะคะแล้วในขณะเดียวกันก็กำลังจะมีหนังสือคำตอบอยู่ที่ใจที่จะวางแผงในเร็ววันนี้นะคะอยากจะให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะก็คงจะได้ประโยชน์กันแล้วก็เวิร์กช็อปครั้งที่2ก็กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ยังไงทั้งหมดนี้ติดตามรายละเอียดได้นะคะดิฉันจะอัปเดตทุกๆอย่างบน Facebook ตามที่อยู่นี้นะคะแล้วก็ YouTube แห่งนี้แล้วก็ยังมีที่อีเมล ที่ Gmail อยู่นะคะซึ่งถ้าเกิดว่ามีคำถามมีคอมเมนต์มีข้อแนะนำใดๆก็สามารถติดต่อดิฉันได้ตามที่เหล่านี้ที่พูดมานะคะขอบคุณที่ติดตามรายการค่ะพบกันใหม่กับคำตอบอยู่ที่ใจในครั้งหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
يا شغلني هواك وتعبني معاك مهما تحير.